ในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คำว่าอาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะหรืออริยบุคคลโยมหรือพระภิกษุปฏิัติธรรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะหรืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระศาสดารถน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจำนานเรียกว่าอาริยะได้หรือไม่สาธุขออนุโมทนานีนี้มีอริยะแต่งตั้ง พวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณาพระอ,อรหันต์หรืออรหุนก็ไม่รู้ละยันเป็นอรหุนหลายกว่าหมุนให้หารายได้โฆษณาสัจยังคาเหวะโคสิเตปริจจิตวาสัทธรรมังอัญญมันยงหิพันทะเรณา,ากิเลสวัตถุสุขสยังคาเหวะโคสิเตเต,ตนะเต е นะวิทาปิตา มนุษย์ทั้งหลายจะตกโยคายใต้อำนาจครอบนำของกิเลสวิ่งพลานอยู่ไปมาหลังจากนั้นจะตกอยู่ในภาวะสงรามแห่งการโฆษณาเมื่อโฆษณาถูกใจปริจจิตวาสัทธรรมมังก็ก็ว้างทิ้งพระสัทธรรมอัญญะมันยังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเองชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นมูเนี่ยพระพุทธเจ้าันบอกไว้พระปลายาเ พระปาราศิริยะพระอรหันต์ทั้งกับพูดไปอย่างนี้ก่อนที่จะตายความจริงอริแปลว่าฆาศึกอยะแปลว่าไปผู้มีจิตใจไกลห่างจากฆาศึกคือกิเลสระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สามติวาโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจชาสีระพัตตปรมาะ ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยสามนี้ต้องมีศรัทธามัน่นคงศิลมั่นคงจาระมัน่นคงปัญญามัน่นคงทำที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคคุณของพระโสดาบันเทวโสตตปฏิยังฆะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชห่อเหินเดินอากาศบอกเลขบอกหวยออกเรียนมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกันพระเทวทัตเก่งมากสามารถจำแรงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน,น้อยมีงูพันคอมีงูเป็นเทริศ เข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติตรูเขาไปนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมาแต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะเป็นโสดาบันไม่ได้นางวิสาขามีลูกยี่สิบคนบรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบคนเป็นโสดาบันยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมตีประการนี้ อันนี้ต้องคงจะอธิบายกันเอกในวันหลังของให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคําว่าอริยะบุคคลอริยโน้นอริยะนี้เราอาจจะรู้ได้ยากถ้าจะเชื่อตามคําโฆษณาก็คงจะมากอริยะถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติธรรมให้ดีๆมีศรัทธามีศิลนมีจจครมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองมาเอาไหมห้าสิบล้านเขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหม ถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะยังเป็นอริเยอะอยู่หรือว่าอริยากดูถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็กตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ชั้นนี้จากพระรัตนตรนัยนี่ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตะธรรมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่วฝันกลางคืนลูกเขาเมียใครงามๆยากเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝัน ถ้าเป็นพระฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันหมายยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพมาจาันทร์นั่นเป็นเครื่องวัดต,ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตันเยวะญาณอุปชติความรู้เฉพาะตัวเป็นปัจจตัางคนอื่นรู้ไม่ได้ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกันในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าลกุณะกุฎกะพัทยะตัวค่อมๆหลังงอๆไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่น พระอื่นพระอุทุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบาเณนตัวข้อมอ้ยคือเป็นตะหักตทล่ามันลันมันลันคือจำมั่มดีใส่มากกอ,อกเดืออีกครก่เมื่อจากซิกบลาจอกเขาไม่รู้จักก็าอาหารหัสเลยดูแต่พระเทวทัตโด่งดังครับฟ้าสุดท้ายดีนี่ยังไงวิวอยู่นรกผลเพอเหตุน,นั้นรู้กันญาตินะถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติทำให้ดีๆมีศรัทธามันม่นคงไหม มาปฏิบัติทาทีหนึ่งทีสองือนอนขอดยุงอยู่ในมุ่งผลยันตายมู่มะนังสลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะ<อ>กับเล<อ>กกิเลสมันภาเป็นเพราะนั้นอริยะนั้นไม่จําเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้เราจบด็อกเตอร์กิเลสก็ด็อกเตอร์นํากิเลมก็จบด็อกเตอร์เหมือนกันเอาจบมหากิเลสมันก็มหามันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อน พราะฉะนั้นคําว่าอาริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคายลงหมดไปยี่สิบห้าเปอร์เซนตโรภะโทสะโมหะราคะเบาบางไปยี่สิบห้าเปอร์เซนตนั่นจะเป็นอริยะรุ่นแรกๆร,รุ่นโสดาบันถ้าหมดไปห้าสิบเปอร์เซนตก็ไปแล้วครึ่งหนึง่ง สกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียวมีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียวอดี๋ซึสมมติา,ม,ามีความคิดในเรื่องนี้ปั๊บรู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมานี่ภาวะจิตอย่างนี้หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียวถ้ามันเบาบางไปถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นตก็อนาคามีไม่มาอีกเลยนันรีเทิร์เนอร์ถ้าหมดไปเลยร้อยเปอร์เซ็นตก็หมด จบกิตพโม,มจันไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณังอัดถังขมาขมาวิญญาณอัดสดงคตอะนิสิโตจะวิหรารติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตายจากมันไปใส่กสระสังหัวมันเบื่องเอาเองออกข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่ารถน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำน่ายเรียกอริยได้หรือไม่อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาต่อ อยู่ใกล้วัดบางไม้เปิดพระราบิดกเล่มที่เก้าสีลขันธวัคทีฆานิกายสีลขันธวัคเล่มที่เก้าทั้งเล่มพระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังมดตั้งแต่พมชาลสูตรสามัญผลสูตรไปเลยสิบกว่าสูตรสิบเอ็ดสูตรเห็นจะได้หรือเก้าสูตรเนี่ยจะคู่ถึงเรื่องรถน้ำมตนพ่นน้ำมันสักกรมมกกรมเสกบาลเครื่องรางของของังปุกๆเสกๆปาูปา พระพิษุที่เป็นพิกษุนธรรมวินัยนี้เว้นขาดไม่ใช่เว้นขังเดียวแต่เว้นขาดโมเมนทําทาหายเบื่อเบื่อเบื่อเบริารมาซาสจ,จวารเดเห็นอย่างพอบางคนหายอเพาเขาดมโหเราเจมิมจับจจับ,จบในหนังสือเล่มนี้แกบอกให้เรารู้เองไม่จาเป็นตกอกต่อพระพิสุนีธรรมวินัยนี้ยะถาปเนเกสมณะหาม,มเนสมณะามเราได้ เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะนิคมราชธานีคือหะบอดีมหาศารพามาหาสารในแว่นแน้นยังหลอกลวงเขากินด้วยเดลฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทำน้ำมนต์หมอกันลูกสอนหมอทำนายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆที่สุดในทมวินัยน,นี้เธอเว้นขาด กินก้อนเหล็กแดงเขาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติก็อย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทยไปเปิดหนังสืออ่านโัาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าทีฆนิกายศิลขันธวัคทุกทุกสูตรจะพูดถึงมหาสินมัชมะสินจุนลสินสินน้อยสินกลางสินใหญ่สี่สิบสามข้อมันเหมือนกันหมด เอาผ่านไปนะเอาไหมห้าสิบล้านเขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คำว่าอาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะหรืออริยะบุคคลโยมหรือพระภิกษุปฏิบิธิรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะ หรืออริยสาวกในพระธรรมวิไนของพระศาสดารถน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจำนานเรียกว่าอริยะได้หรือไม่สาธุข,ขอ,อนุมโมทนาในนี้มีอริยะแต่งตั้งพวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณาพระอรหันหรืออรหมุนก็ไม่รู้ละยันเป็นอรหมุนเธอหลายกวาหมุนให้หารลายได้ โฆษนาสัยังคาเหววโคสิเตปริจฉิตวาสัตรมังอัญญมัญยังหิพันะเรเนลากิเลสะวัตถุสุขสัยังคาเหววโคสิเตเตนะเตนะวิทาปิตามนุษย์ทั้งหลายจะตกโยคายใต้อำนาจครอบนำของกิเลสวิ่งพล่านอยู่ไปมาหลังจากนั้นจะตกอยู่ในภาวะสงรามแห่งการโคษนา เมื่อโฆษนาถูกใจปริจจิตตวาสัตธรรมมังก็กว้างถึงพระสัตธรรมอัญญมันยังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเอง,เงชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นหมู่เนี่ยพระพุทธเจ้ามันบอกไว้พระปลายาเส็จพระปราราสริยะพระอรหันต์ทั้งก็พูดไว้อย่างนี้ก่อนที่จะตายความจริงอริแปลว่าข้าศึกยะแปลว่าไปผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึก คือกิเลสระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สามเทวโสดาบันสักกายทิฐิวิจิกิจชาสีระพัตระปรมาผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามั่นคงศิลมั่นคงจากะมั่นคงปัญญามั่นคงทำที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคุณของพระโสดาบันเทวโสตตปฏิยังขะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชห่อเหินเดินอากาศ บอกเลขบอกหนวยออกเรียนมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกันพระเทวทัตเก่งมากสามารถจำแรงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน,น้อยมีงูพันคอมีงูเป็นเทริตเข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติโตเขาไปนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมาแต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะเป็นโสดาบันไม่ได้นางวิสาขามีลูกยี่สิบคน บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบคนเป็นโสดาบันนี้ยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมสี่ประการนี้อันนี้ต้องคงจะอธิบายกันเองในวันหลังของให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคําว่าอาริยะบุคคลอริยโนนอ,นอริยะนี้เราอาจจะรู้ได้ยากถ้าจะเชื่อตามคําโฆษณาก็คงจะมากอาริยะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติทำให้ดีๆมีศรัทธามีสินมีจจคะมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองมาเอาไหมห้าสิบล้านเขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยยังเป็นอริเยอะอยู่หรือว่าอริยากอยู่ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็กตีนขาก็ไม่เอาถ้าจะให้ชั้นนี้จากพระรัตนตรัยนี่ ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอาวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ําไม่ก้มหัวให้ความชั่วฝันกลางคืนลูกเขาเมียใครงามงามิาเดเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝันถ้าเป็นพระฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันไม่ยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพรมาจารันทร์นั่นเป็นเครื่องวัดต,ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตันเยวะยาหนังอุปัชติความรู้เฉพาะตัวเป็นปัจจตัง คนอื่นรู้ไม่ได้ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกันในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึง่งชื่อว่าลักุณะกุฎกะพัทยะตัวค่อมขมหลังงอง,องไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่นพระอื่นพระอุทุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบานเนีตัวค่อมโอ้ยคือเป็นตะหักแถล่ามันลันมันลันคือจำม่ำดีใส่มากอกเดืออิครกเมื่อจะซิกเวลาจอเขาไม่รู้จักกระอรหันต์เลย โดแต่พระเทวทัตดโดงดังคับฟ้าสุดท้ายได้นี่ยังไงวือวอยู่นรกผลเพราะเหตุนั้นรู้กันยากนะถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติทำให้ทีมีศรัทธมมั่นคงไหมมาปฏิบัติทำตีหนึ่งตีสองดูนอนขดดุมงอยู่ในมุงผลยันตายมู่มะหนังสบลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะกิเลกิเลสมันพาเป็นเพราะนั้น อริยะนั้นไม่จําเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้เราจบด็อกเตอร์กิเลสก็ด็อกเตอร์นากิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนกันเฮาจบมาหากิเลสมันก็มาหามันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อนเพราะฉะนั้นคําว่าอาริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคายลง หมดไปยี่สิบห้าเปอร์เซนโรภะโทสะโมหาราคะเบาบางไปยี่สิบ้าเปอร์เซนนั่นจะเป็นอริยะรุ่นแรกแรกรุ่นโสดาบันถ้าหมดไปห้าสิบเปอร์เซนตก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งสักิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียวมีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียวแกสมมติว่ามีความคิดในเรื่องนี้ปะ รู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมานี่ภาวะจิตอย่างนี้หรือว่าตายไปแล้วมาโกดิดเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียวถ้ามันเบาบางไปถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นตก็อนาคามีไม่มาอีกเลยนั่นรีเทิร์เนอร์ถ้าหมดไปเลยร้อยเปอร์เซ็นตก็หมดจบกิจพรมจันไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณนงอัดถังกมาคมาวิญญาณอัดสดงคตอะนิสิโตจะวิหรติไม่แอบอิงใดใด ไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตายจากมันไปใส่กสระสางหังวมันเบ่งเอาเองเอข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่ารถน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกอริยะได้หรือไม่อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาต่ออยู่ใกล้วัดบางไม้เปิดพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าสีัะขันธวัคที่นิกายสีลขันธวัคเล่มที่เก้าทั้งเล่ม พระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังหมดตั้งแต่พมชาละสูตรสามันจะผลสุดไปเลยสิบกว่าสูตรสิบเอ็ดสูตรเห็นจะได้หรือเก้าสูตรเนี่ยจะคู่ถึงเรื่องรถน้ำมันพ่นน้ำมันสักกมอมเซกบานเครื่องรางของขังปุกๆเซกๆปาๆพระภิกษุที่เป็นภิกษุในธรรมในนี้เว้นขาดไม่ใช่เว้นขังเดียวแต่เว้นขาดโมเมนทําทาหายวิวๆววิววิวนมววิาวิวววิ เห็นเนี่ยพอบางคนห่อยพอเขามาห่อนะเจิมจับจับจับในหนังสือเล่มนี้แกบอกให้เรารู้เองไม่จําเป็นตกองตอบพระพิสุทธิธรรมวินัยนี้ยาถาปเนเกสมณาขาม,มเนสมนาามเราได้เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะมีคมราชธานีคือหะบอดีมหาสารพามหาศารในแว่นแว้น ยังหลอกลวงเขากินด้วยเดลฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทำน้ำมนต์หมอกันลูกสอนหมอทำนายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆที่สุดในทมวินัยน,นี้เธอเว้นขาดกินก้อนเหล็กแดงเผาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติก็อย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทย ไปเปิดหนังสืออ่านเอาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าทีฆนิกายอาศิลขันธวัคทุกทุกส่วนจะพูดถึงมหาสินมัชมะสินจุนลสินสินน้อยสินกลางสินใหญ่สี่สิบสามข้อเมือนเหมือนกันหมดเอาผ่านไปนะเอาไหมห้าสิบล้าน เขาจะจ้างให้ไปถึงศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คําว่าอาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะหรืออริยบุคคลโยมหรือพระภิกษุปฏิบัติธรรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะหรืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระศาสดารถน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจหน,น่าน เรียกว่าอาริยะได้หรือไม่สาธุาคนุโมทนาในนี้มีอริยะแต่งตั้งพวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณาพระอรหันต์หรืออรมุนก็ไม่รู้ละ่ะยันเป็นอรหมุนหลายกว่าหมุนให้หารายได้โฆษณาสัยังคาเหวะโคสิเตปริจิตชิตวาสัทธรรม,มังอัญญะมััญญิพันะเร นาลากิเลสวัตถุสุขสยังคาเหวโกสิเตเต,เตเตนะเตนะวิทาปิตามนุษย์ทั้งหลายจะตกโยคายใต้อำนาจครอบนำของกิเลสวิ่งพล่านอยู่ไปมาหลังจากนั้นจะตกในภาวะสงครามแห่งการโฆษณาเมื่อโฆษณาถูกใจปริจจชิตวาสัตธรรมมังก็คว้างทิ้งพระสัตธรรมอัญญะมันยังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเองชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นหมู่ เนี่พระพุทธเจ้ามันบอกไว้พระปราญาเสกพระปราราศริยะพระอรหันต์ท่านก็พูดไว้อย่างนี้ก่อนที่จะตายความจริงอริแปลว่าข้าศึกยะแปลว่าไปผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึกคือกิเลสระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สามเรียกว่าโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจชาสีละพัตปรมา ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามัน่นคงศีลมั่นคงจาระมัน่นคงปัญญามัน่นคงทำที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองค์คุณของพระโสดาบันเทวโสตตปฏิยังฆะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชของเหินเดินอากาศบอกเลขบอกหวยออกเลรียนมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกันพระเทวทัตเก่งมากสามารถจำแรงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน,น้อยมีงูพันคอมีงูเป็นเทริศ เข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติศตรูเขาเป็นนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมาแต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะเป็นโสดาบันไม่ได้นางวิสาขามีลูกยี่สิบคนบรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบคนเป็นโสดาบันยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมสี่ประการนี้ อันนี้ต้องคงจะอธิบายกันเองในวันหลังขอให้เข้าใจไปก่อนเพราะฉะนั้นคําว่าอริยะบุคคลอริยะโนนอริยะนี้เราอาจจะรู้ได้ยากถ้าจะเชื่อตามคําโฆษณาก็คงจะมากปริยัติถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติทำให้ดีๆมีศรัทธามีศิลม,มีจาคะมีปัญญามั่นคองตั้งปัญหาถามใจตนเองว่าเอาไหมห้าสิบล้านเขาจะจ้างให้ไปถือาศาสนาอื่นเอาไหม ถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยยังเป็นอริเยอะอยู่หรือว่าอริยากอยู่ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็กตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ชั้นนี้จากรัตนไตรัยนี้ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตะธรรมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่วฝันกลางคืนลูกเขามียใครงามงามญาตเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝัน ถ้าเป็นพระฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันไม่ยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพมาจาันทร์เนั่นเป็นเครื่องพัดต,ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตัญเยวญาณอุปชติความรู้เฉพาะตัวเป็นปัจจต่างคนอื่นรู้ไม่ได้ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกันในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าลักุณกะกุติกะพัทยะตัวค่อมๆหลังองอๆไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่น พระอื่นพระอุทุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบาเนนกัวข่อมโอ้ยคือเป็นตะหักแทล่ามันลันมันลันคือจำมั่มดีใส่มากอ,อกเดือดอีกครั้งเมื่อจะซิกเวลาจอกเขาไม่รู้จักก็อหันเลยดูแต่พระเทวทัตโด่งดังครับฟ้าสุดท้ายดนีนี่ยังไหนวูบวูอยู่ยนรกผลก็เหตุน,นั้นรู้กันยากนะถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติทำให้ดีๆมีศรัทธมมั่นคงไหม มาปฏิบัติทำตีหนึ่งทีสองดูนอนขดดุงมอยู่ในมุ่งผลยันตายมูวม,มานังสลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะกัมเลกกิเลสมันภาพเป็นเพราะนั้นอริยะนั้นไม่จําเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้เราจบด็อกเตอร์กิเลสก็ด็อกเตอร์นํากิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนกันเอาจบมาหากิเลสมันก็มาหามันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อน พราะฉะนั้นคําว่าอาริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคายลงหมดไปยี่สิบห้าเปอร์เซนตโลภโทสะโมหะราคะเบาบางไปยี่สิบห้าเปอร์เซนตนั่นจะเป็นอริยะรุ่นแรกๆร,รุ่นโสดาบันถ้าหมดไปห้าสิบเปอร์เซนตก็ไปแล้วครึ่งหนึง่ง สกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียวมีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียวแต่สมัยมีความคิดในเรื่องนี้ปับ๊บรู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมานี่ภาวะจิตอย่างนี้หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียวถ้ามันเบาบางไปถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นตก็อนาคามีไม่มาอีกเลยนันรีเทิร์เนอร์ถ้าหมดไปเลยร้อยเปอร์เซ็นตก็หมด จบกิจพุมจัิยไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณนางอัดถังขมาขมาวิญญาณอัดสดงคตอะนิสิโตจะวิหรารติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตายจักมันไปใสก่กระางหัวมันเบ่งเอาเองออกข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่ารถน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำน่ายเรียกอริยะได้หรือไม่อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาตอบ อยู่ใกล้วัดบางไม้เปิดพระราบิดกเล่มที่เก้าสีลขันธวัคทีฆนิกายสีลขันธวัคเล่มที่เก้าทั้งเล่มพระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังมดตั้งแต่พมชาลูตรสามัญญผลสูตรไปเลยสิบกว่าสรสิบเอ็ดตรเ็นจะได้หรือเก้าตรเนี่ยจะพูดถึงเรื่องรถน้ำมันพ่นน้ำมันสักกมมเสกบานเครื่องรางของของังปุกๆเสกๆเป่า,ปา พระพิษุที่เป็นพิกษุในธรรมวินันยนี้เว้นขาดไม่ใช่เว้นครั้งเดียวแต่เว้นขาดโมเมนทําท่าหายบาาาาเ,เายบ,เเอบ,บ,บนนือเบ,อเรรเอเบื่อเบื่อเบืาอเบื่อเบ้อเบือเบื่อเบ่อเบือเบ้่อเบอเบา่อเบอเบือเบเบิมอเบื่อเบือเบือเบ้่อเบ้อเบอเบห้อเบารอเอเบอเบม่อเบอเบ็นอเบอเบือเบื่อเบื่อเบือเบื่อเบือเนเกสมณเหมืมเนสมณเบืเราไดเ เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะนิคมราชธานีคือหะบอดีมหาสารพามาหาสารในแว่นแควนยังหลอกลวงเขากินด้วยเดลฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทําน้ำมนต์หมอกันลูกซ้อนหมอทํานายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆที่สุดในธรรมินัยน,นี้เธอเว้นขาด กินก้อนเหล็กแดงเขาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติว่าอย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทยไปเปิดหนังสืออ่านโอาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าทีฆนิกายศิลขันธวัชทุกทุกส่ตรจะพูดถึงมหาสินมชมสินจุนลสินสินน้อยสินกลางสินใหญ่สี่สิบสามข้อมันเหมือนกันหมด เอาผ่านไปนะ